สวัสดีค่ะทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันกับประเด็นปัญหาบัญชีภาษีที่ผู้ประกอบการควรทราบค่ะใน EP นี้นะคะเรามีหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับค่าน้ำมันรถค่ะค่าน้ำมันรถของกรรมการนั้นหากกรรมการนำมาใช้ในกิจการจะทำยังไงดีให้นำมาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ค่ะใน EP นี้เราจะมาสรุปแนวทางกันดังนี้นะคะทุกๆท่านหลายๆกิจการนะคะกรรมการค่ะมีการนำรถยนต์ส่วนตัวค่ะมาใช้ในกิจการแล้วมีการจ่ายค่าน้ำมันตรงนั้นไปค่าน้ำมันที่มีการจ่ายไปตรงนั้นนะคะเราจะทำยังไงดีให้นำมาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้อย่างถูกต้องค่ะไม่มีปัญหากับกรมสรรพากรนะคะสำหรับ EP นี้แนนก็จะมาสรุปแนวทางนะคะที่เราจะนำไปปฏิบัติเพื่อปรับให้ค่าน้ำมันตรงนั้นนำมาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ค่ะเรามาสรุปกันดังนี้นะคะแนนขอสรุปเป็น3แนวทางด้วยกันค่ะทุกๆท่านแนวทางแรกเลยนะคะก็คือเราจะต้องมีการทำหนังสือสัญญาเช่ารถค่ะรถที่เป็นรถของกรรมการเราก็ทำหนังสือสัญญาเช่าระหว่างบริษัทกับกรรมการนะคะรถนั้นก็จะสามารถพิสูจได้ว่าเป็นรถที่เรานำมาใช้ในกิจการค่ะเวลาออกบิลค่าน้ำมันก็สามารถออกเป็นชื่อบริษัทได้แล้วก็ระบุเลขทะเบียนรถให้เรียบร้อยเมื่อนำมาแมทชิ่งกับสัญญาเช่ารถนะคะก็จะเข้าใจได้ว่าอ๋อนี่เป็นรถของบริษัทนะนำมาใช้ในบริษัทสามารถพิสูจได้ในสัญญาเช่าค่ะแต่กรณีนี้นะคะทุกครั้งที่มีการจ่ายค่าเช่าบริษัทอย่าลืมหักภาษีตัวหนึ่งก็คือภาษีหักหน้าที่จ่ายนั่นเองนะคะในอัตรา 5% ค่ะส่วนกรรมการเองนั้นก็ต้องนำค่าเช่ารถที่ได้รับในแต่ละเดือนเป็นเงินได้ของกรรมการรวมในการยื่นภาษีส่วนตัวด้วยนะคะทุกท่านแนวทางที่2นะคะแนวทางนี้เราไม่ทำสัญญาเช่าค่ะแต่เราทำเป็นหนังสือยินยอมให้ใช้รถโดยไม่มีค่าตอบแทนค่ะทุกท่านตรงนี้เหมือนกันค่ะจะคล้ายกับกรณีที่1เลยเราก็นำหนังสือตรงนี้มาพิสูจว่ารถนี้เป็นรถที่ใช้ในกิจการในการออกบิลค่าน้ำมันก็สามารถออกเป็นชื่อบริษัทได้แล้วก็ระบุเลขทะเบียนรถแมทชิ่งกับหนังสือสัญญาให้ใช้ยินยอมให้ใช้รถตัวนี้นะคะแต่มีข้อดีก็คือว่าตรงนี้ค่ะไม่ต้องมีการยื่นภาษีหักหน้าที่จ่ายไม่มีภาระภาษีหักหน้าที่จ่ายที่บริษัทจะต้องนำส่งส่วนกรรมการเองก็ไม่ต้องนำไปรวมเป็นเงินได้นะคะทุกๆท่านแต่ในเคสนี้นะคะบริษัทเองก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเช่าเพิ่มเข้ามาในงบการเงินไม่เหมือนเคสแรกนะคะที่บริษัทจะได้ทั้งค่าน้ำมันแล้วก็ค่าเช่ารถเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มในงบการเงินของเราด้วยค่ะและแนวทางสุดท้ายแนวทางที่3นะคะทุกท่านตรงนี้ก็คือเราไม่ทำสัญญาเช่าเราไม่ทำหนังสือยินยอมให้ใช้รถค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราให้เป็นค่าตอบแทนในเงินเดือนของกรรมการเข้าไปเลยค่ะ อย่างเช่นว่ากรรมการมีเงินเดือน 50,000 บาท แล้วก็มีค่าน้ำมันให้อีกเดือนละ 3,000 บาทแบบนี้นะคะ รวมในการจ่ายเงินเดือนของกรรมการค่ะ ตรงนี้เวลาไปเติมน้ำมันนะคะ ก็ไม่ต้องขอบิลค่าน้ำมันรถออกในชื่อบริษัทแล้วค่ะ ถือว่าค่าใช้จ่ายของบริษัทที่เป็นค่าน้ำมันได้แอดรวมอยู่ในเงินเดือนของกรรมการเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของเงินเดือนกรรมการเพิ่มเข้าไปอีก 3,000 บาทนั่นเองค่ะ ส่วนกรรมการก็จะมีเงินได้ตรงนี้เป็นค่าเดินทาง เป็นค่าน้ำมันเพิ่มเข้ามาในส่วนของเงินเดือนนั่นเองนะคะทุกๆท่านสำหรับ EP นี้นะคะ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะทุกๆท่าน กรณีค่าน้ำมันรถที่เป็นรถส่วนตัวของกรรมการนะคะ จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้อย่างไรให้ถูกต้อง เราสรุปเป็น 3 แนวทางดังนี้ค่ะ อันแรกก็คือจัดทำสัญญาเช่ารถ ระหว่างรถของกรรมการและบริษัท บริษัทจะมีการจ่ายค่าเช่ารถนะคะ ทุกๆเดือน และนำส่งภาษีหักหน้าที่จ่าย ค่าน้ำมันตรงนั้นเวลาไปเติมก็ออกเป็นบิลชื่อบริษัทนะคะ ระบุเลขทะเบียนให้เรียบร้อยค่ะ เคสที่2นะคะ แนวทางที่2 ก็คือการทำหนังสือยินยอมให้ใช้รถโดยไม่คิดค่าตอบแทนค่ะ ตรงนี้ก็จะไม่มีภาระเรื่องภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ การไปเติมน้ำมันก็ขอบิลจากปั๊มเหมือนกันให้ออกชื่อบริษัทระบุเลขทะเบียนรถให้เรียบร้อยค่ะ และกรณีสุดท้ายนะคะ แนวทางที่ 3 ก็คือ การที่เรามีการให้ค่าน้ำมันแอดเพิ่มเข้าไปในเงินเดือนของกรรมการค่ะ เป็นการให้ค่าตอบแทนเพิ่มเติมในส่วนของค่าน้ำมันรถฟิกไปเลยนะคะ ว่าต่อเดือนเท่าไหร่ อย่างเช่น 3,000 4,000 รวมเข้าไปในการจ่ายเงินเดือน ประจำเดือนแต่ละเดือนให้กับกรรมการนั่นเองนะคะ ทุกๆท่านสำหรับ EP นี้แนนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ